2021 โลกจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง แปลโดย อวยชัย กุลพงศ์ ทักทายคนที่รัก ข้อความของเราสำหรับปีที่จะมาถึง อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจะได้ยิน ปีนี้จะนำเสนอความท้าทายมากมายที่เกิดจากความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในโลก และจะสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของผู้คนและโลกอย่างที่คุณรู้ เราได้ให้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง และในที่สุด ปีนี้จะนำความอยุติธรรม การหลอกลวง และการทุจริตมาสู่เบื้องหน้า ใช่ มนุษยชาติยืนอยู่บนหน้าผาของโลกใหม่ แต่จุดเริ่มต้นของมันเรียกร้องให้แสงสว่าง แก้ไข และเปลี่ยนความมืดทั้งหมด และหนทางของมันให้ไม่มีอีกต่อไป มนุษยชาติและโลกกำลังได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตจำนวนมากจากจักรวาล ที่นี่เพื่อช่วยในการวางแผนสำหรับโลกใหม่ อย่ากลัวเมื่อคุณได้ยินเกี่ยวกับเพื่อนของจักรวาล รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือและช่วยเหลือมนุษยชาติให้เข้าสู่วิถีทางใหม่ของการเป็นอยู่ การไม่เชื่อก็คือการโกหกอีกครั้ง ชีวิตอย่างที่คุณรู้ว่ามันมีอะไรอีกมากมายที่คุณต้องรับรู้ อย่าสิ้นหวังและอย่าก้าวร้าวเมื่อแสวงหา มุ่งมั่นเพื่อสันติภาพ ความจริง และเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า อย่าเพิ่งยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ เมื่อคุณเบื่อหน่ายจากสิ่งที่มี และจะเกิดขึ้น มนุษยชาติต้องหยุดใช้ชีวิตโกหก และเผชิญหน้ากับการทุจริต และความชั่วร้ายที่กำหนดขึ้น เพื่อควบคุมและแสวงหาผลกำไรจากความทุกข์ทรมานและความอยุติธรรมที่กระทำต่อผู้ที่ด้อยโอกาสในอำนาจของตน โคโรนาไวรัส 3 จะยังคงระบาดในหลายประเทศ และครอบงำชีวิตและวิถีชีวิตตลอดทั้งปี สิ่งนี้จะทวีความรุนแรงขึ้นอีกจากสงครามกลางเมืองและภัยคุกคามของสงครามโลก ผู้คนจะรวมตัวกันเรียกร้องความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่ความเท็จที่กำลังถูกนำเสนอต่อโลกปี 2021 จะทำให้ปี 2020 ดูเหมือนจะไม่รุนแรงนัก ชีวิตอีกครั้งจะเปลี่ยนไป เมื่อคุณรู้ว่ามันเป็น รู้แค่ว่า พลังแห่งแสงจะไม่ยอมให้โลกถูกทำลาย เพราะโลกมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อสถานที่ในจักรวาลและดาวเคราะห์ดวงอื่น โลกยังได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ ซึ่งจะมีผู้คนจำนวนมาก พลัดถิ่นและอยู่ในความหิว เราขอบอกว่า ให้ทุกคนมีความรัก มีความเห็นอกเห็นใจทุกๆที่ ที่คุณสามารถรับใช้และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะคุณกำลังช่วยตนเองอย่างแท้จริงด้วย ส่องทางให้ผู้อื่นด้วยการเป็นนักรบแห่งแสงสว่าง ใช้ชีวิตในทุกๆวันด้วยความตั้งใจสูงสุด จงเป็นผู้สูงสุดในทุกสิ่งที่คุณทำ และคุณจะช่วยมนุษยชาติและโลกในการเพิ่มแรงสั่นสะเทือน ด้วยความขอบคุณสำหรับการถ่ายทอดครั้งนี้ ทั้งหมดเป็นอย่างดีทั้งหมด เป็นอย่างดีทั้งหมด เป็นอย่างที่ควรจะเป็น ขอบคุณบทความจากกลุ่มศึกษาเพื่อพัฒนาจิตด้วยฮิวแห่งประเทศไทยค่ะ